ชาวนาทุกคนฟังทางนี้ค่ะ วันนี้แม่ประวานนะคะ มีข่าวดีมาบอกอีกแล้วจะมาอัปเดตว่า ชาวนาอย่างพวกเราก็สามารถครอบครองเหรียญคริปโตเคอเรนซีได้ง่ายๆค่ะทุกคน ไม่ต้องสต็อก ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องรักษายอด นี่เป็นธุรกิจของทายาทบริษัทปราสาททองโอสถ ทายาทรุ่นที่ 3 นะคะ ชื่อคุณแก้วดรปิยสุนีปราสาททองโอสถค่ะ พูดถึงชื่อบริษัทปราสาททองโอสถ คงไม่มีใครบอกว่าไม่รู้จักใช่ไหมคะ และคุณแก้วก็เป็นทายาทรุ่นที่ 3 ธุรกิจแสนล้านค่ะ ได้เปิดโอกาสทางธุรกิจให้กับคนอย่างพวกเรา อย่างแม่ประวานก็ยังได้ไขว่คว้าโอกาสนี้เอาไว้ค่ะ นั่นก็คือโมเดลธุรกิจแบบใหม่ และมีเหรียญให้พวกเราขุดกันค่ะ 150 ล้านเหรียญ เหรียญมีจำนวนจำกัดเพียง 150 ล้านเหรียญเท่านั้น ใครที่ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนได้สำเร็จจะได้รับฟรี 10 เหรียญ ตอนนี้มีคนยืนยันตัวตนได้สำเร็จแล้วนะคะ 3,000 กว่าคนเท่านั้นเองค่ะ ในประเทศไทยเรา เหรียญยังมีอีกตั้ง 14 ล้านกว่าเหรียญค่ะ ที่รอทุกคนมาโกยเหรียญไปค่ะ ไปเท่าไหร่ไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เหรียญหมดแล้วหมดเลยนะ จะแจกถึงเดือนมีนาคมค่ะ ใครที่สนใจนะคะ อยากลองโกยเหรียญดูว่าเป็นยังไงนะคะ สามารถทักหาแม่ประวานได้ตรงนี้ค่ะ จิ้มมาที่โปรไฟล์ TikTok แม่ประวานบอกว่าแม่ประวานสนใจเรื่องเหรียญคริปโตค่ะ และแม่ประวานจะติดต่อกลับไปนะคะ บอกได้เลยว่างานนี้มันปังมากค่ะ มาก่อนได้ก่อน บอกเลยนะคะว่าเหรียญมีจำนวนจำกัดนะ ถ้าอยากได้หลังจากนี้ไปต้องเอาเงินซื้อเลยนะคะทุกคน แต่ถ้าเรามาลงทุนกับบริษัทปราสาททองโอสถเนี่ย 1,690 บาทครั้งเดียวตลอดชีวิต แล้วเรายังได้เหรียญอีกนะคะ 350 เหรียญ ถึงวันที่ 2 กุมภาโอกาสดีๆ แบบนี้นะคะ ให้ลงทะเบียนวันนี้ยืนยันตัวตนให้ผ่านค่ะ ตัดสินใจเป็นนักธุรกิจแค่ 1,690 บาท จะได้รับเหรียญคริปโต 350 เหรียญ คูณ 33 บาทดูค่ะ เรทต่ำสุดคูณด้วย 33 บาท เป็นเงินเท่าไหร่ นี่ก็โคตรคุ้มแล้วใช่ไหม แล้วถ้าเราสะสมจากนี้ไปถึงเดือนมีนา เราได้คนละหมื่นเหรียญแสนเหรียญอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราค่ะ ทุกคนคิดดูอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตแม่ประวานชาวนาจากจังหวัดยโสธรคนนี้ เรามาร่วมโกยเหรียญคริปโตไปด้วยกันค่ะ ต่อไปจะไปดูหมอลำเสียงอีสานก็ต้องจ่ายไปเหรียญคริปโตเลยเด้อเดี๋ยวนี้แม่นกน้อยบอกต้องจ่ายไปเหรียญคริปโตค่ะ มาโกยเหรียญไว้ค่ะทุกคน มาทักมาได้เลยค่ะ